นะ นะตะโพนเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ เขาเรียกเครื่องหนังเป็นสัญลักษณ์แห่งครูครับ โบราณอาจารย์อินเดียเรียกเครื่องดนตรีชนิดนี้ว่าทับราแต่ไทยเราเรียกตะโพนตะโพนเนี่ย เป็นหัวใจสำคัญนะครับของวงปี่พาทย์ นะตะโพนเนี่ย เป็นเครื่องดนตรีที่ให้จังหวะจากโคนโบราณเรียกว่าหน้าทับ ฉะนั้นจึงมีคำนิยามหนึ่งนิยามหนึ่งนะฮะว่าประโคนหน้าทับตะโพนหน้าทับพระประโคนทับเทวา ฉะนั้นตะโพนจึงเป็นเครื่องสูงครับเป็นสัญลักษณ์แห่งครู โบราณอาจารย์ในทัศนะกล่าวพระถึงพระประโคนทับไว้นะพระประโคนทับเนี่ยจริงๆก็เป็นคนทันนะเป็นนักบวชเป็นฤาษีนะบ้างก็เชื่อว่าเป็นองค์เดียวกับพระศรีนารัตน์นั่นเองนะฉะนั้นตะโพนจึงเป็นเครื่องสูงเป็นสัญลักษณ์แทนครูคือพ่อแก่หรือฤาษีนั่นเอง เวลาจะก่อนที่จะทำการบรรเลงนะปี่พาทย์ใดๆก็ตามหน้าพาทย์ชั้นสูงใดๆก็ตามตะโพนจึงมีความสำคัญในการให้ทำนอง นะเขาเรียกว่าเป็นครูบาอาจารย์เป็นสัญลักษณ์แห่งพ่อแก่ฉะนั้นตะโพนจึงมีความเป็นอาถรรพ์ครับนะโบราณอาจารย์เขาว่าว่าไม่ว่าจะปี่พาทย์ลาตะโพนไปเล่นที่ไหนลิเกลำตัดโขนที่ไหนก็ตามหากถ้านะโหมโรงนะได้ยินเสียงตุ๊บติ้งตุ๊บทางเนี่ยสาธุการขึ้นเนี่ยพวกจิตใจคนเนี่ยได้ยินนะนะได้ยินเสียงตะโพนนะนะจิตใจแล้วเขาเรียกว่าจิตใจแหละมันมาอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วใจสั่นขวัญแขวนนะอยากจะไปดูลิเกอยากไปดูโขนอยากไปดูการแสดงต่างๆนานา นะโบราณอาจารย์เขาเรียกว่าอกแตกที่อกแตกนี่เพราะอะไรหนึ่งคือ มีจิตใจกระวนกระวาย